สวัสดีครับ ผมช่างเล็กครับ วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องทั่วไปครับ
ครับก็มี เอฟ ซี นะครับสอบถามมานะครับเกี่ยวกับเรื่องว่า รถเนี่ยก่อนจะเสียอาจารย์ครับรถก่อนจะเสียมีสัญญาณเตือนอะไรไหมมีสัญญาณเตือนอะไรให้พอรู้ได้บ้างไหม ว่ารถจะเสียหรือว่าก่อนจะเสียก่อนจะเกิดเหตุเหตุร้ายเนี่ย มีอะไรเตือนเราบ้างไหมนะ มีสัญญาณส่งเหตุส่งผลอะไรเตือนมาหาหาเราบ้างไหมว่าเอ้ยรถจะเสียแล้วนะอะไรเงี้ยปัญหาจะเกิดนะครับ อ่า ครับก็จริงๆแล้ว รถยนต์นั้นก็เป็นพาหนะนะครับ มันก็มีสัญญาณเตือนของมันอยู่นะครับแต่ถ้าเราสังเกตถ้าเราไม่สังเกตเราก็จะไม่รู้ เราขับรถทุกวันเนี่ยเราต้องรู้เลยว่า มันมีอะไรแปลกปลอมบ้างนะครับจากที่เราขับปกติสถานะปกติเราเนี่ย มีอะไรแปลกปลอมบ้าง คือสถานะที่เราวิ่งปกติเนี่ย มันมีอะไรบ้างนอกเหนือจากนั้น อ่ายกตัวอย่างนะครับ วิ่งวิ่งไปดีๆรถเราขับปกติทุกวันไม่เคยดึงซ้ายดึงขวาเลยนะครับไม่เคยดึงซ้ายดึงขวาเลย แต่พอมา มาวันนี้นะครับเอ๊ะขับขับไปทำไมรถดึงซ้ายดึงขวาดึงซ้ายดึงขวา เนี่ยเราก็ต้อง ลางบอกเหตุอะไรครับอาการที่ดึงซ้ายดึงขวาขับไปรู้สึกว่ามันเอียงธรรมดาแล้วเราปกติทุกขับทุกวันเนี่ย เราจะปล่อยมือแทบจะได้เลยขับประคองประคองมืออยู่ก็ดูได้แล้วนะครับแต่ว่าขับไปรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้รถดึงซ้ายดึงขวาแฝงแฝงรถแฝงแฝงเฟลเฟลยังไงว่าขับแปลกๆนะครับหมุนซ้ายก็รู้สึกว่าเอียงเอียงหมุนขวาก็วูบวาบวูบวาบอะไรประมาณนั้น ให้เรารู้ไว้เลยว่า รถเรามีปัญหาแล้วนะครับสัญญาณบอกเหตุมาแล้ว ครับเราก็มาต่อกันนะครับพอดี ลูกน้องทีมงานเข้ามา ถามนะครับ มาเปิดหน้าต่างตรงนี้ดู ก็มาคุยกันนะครับ ปรึกษาเรื่องงานบ้างอะไรบ้าง ใช่คนขับรถทุกคนต้องรู้นะครับต้องรู้นะครับว่า รถตัวเองนั้นสภาพปกติสภาพสถานะปกตินั้นเป็นยังไงนะครับสภาพฐานะปกติ ผมเข้าใจนะคำว่าปกติกับไม่ปกตินะครับ สภาพปกติที่เราใช้อยู่ทุกวันนะฮะมันมีอะไรบ้างนะครับ มันดังเสียงมันดังก็แง่ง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 ปกติมันก็ปล่อยให้มันดังไปไม่เป็นไรครับปล่อยให้มันดังไป นะครับถ้าเราไม่มีเวลาดูไม่อันตรายเราก็ดูว่าดูแล้วนะครับถ้าผมเชื่อว่าที่ดังแง่งๆอ่ะ ต้องลงไปดูแล้วหรือว่าไปจอดที่บ้านก็ไปให้ช่างดูว่ามันดังอะไรนะครับ ช่างบอกว่าจังหวะลูกหมากหลวมอ่าก็วิ่งไปนะครับมันไม่แรงไม่ร้ายแรงมากก็ดูว่ากันไปนะครับ ครับมันไม่ร้ายแรงมากก็ว่ากันไปนะครับ ก็ดูกันไปอันนี้จังหวะถ้าวิ่งไปหรือว่ามันมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมออกมา กรณีที่มันเสียงดังปกติมันดังก้องข้างล่างวิ่งวิ่งไปอยู่ๆอ่ารถเซ แทะไปอาการฟ้องแล้วครับยางคุณรั่วยางคุณแบนเราต้องดูนะครับว่าปัญหาพวกนี้เกิดมามีมันมีเหตุเตือนอะไรบ้างนะครับ เราก็ต้องมาดู <coughs> แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือไอ้ที่มันเตือนแล้วอันตรายมากๆนะครับอันตรายกับเครื่องยนต์เราถึงเครื่องยนต์พังอาจจะต้องเปิดฝาสูบนั่นก็มีนะครับสัญญาณเตือน เตือนยังไงครับเริ่มแรกเลยวิ่งวิ่งไปปกติเราเปิดแอร์ที่ยี่สิบห้าองศานะครับตั้งไว้อุณหภูมิที่ยี่สิบห้าก็โอเค เย็นสบายแหมเย็น alert นะครับเปิดฟังเพลงอะไรไปเรื่อยไปไม่สนใจนะครับสัญญาณเตือนเกิดขึ้นมาอะไรครับอยู่ๆแอร์ยี่สิบห้าองศาเย็นสบาย วิ่งวิ่งไปเอ๊ะทำไมแอร์เริ่มมาเย็นแล้ว แอร์เปิดยี่สิบห้าทำไมรู้สึกว่าเหนียวเหนียวตัวเอ้ยเป็นไรวะวันนี้เหนียวเหนียวตัวสึกตัวเหนียวเหนียวเนี่ยร้อนร้อนวูบวูบวาบแล้วนะครับ นั่นแหละสัญญาณเตือนมาแล้วนะครับ สัญญาณเตือนไม่สัญญาณเตือนแอร์นะครับ ต้องดูด้วยนะครับสัญญาณเตือนถ้าแอร์แอร์เสียไม่น่ากลัวนะครับเครื่องไม่พังนะครับ สัญญาณเตือนเกี่ยวกับระบบความร้อนมีแล้วฮะระบบความร้อนระบายความร้อนเครื่องเย็นไอ้เครื่องยนต์ไม่ดีนะครับ เอาว่าจะเป็นพัดลมเสียนะพัดลมระบายความร้อนของคอยล์ร้อนข้างด้านนอกเครื่องครับ พัดลมคอยล์ร้อนไม่ทำงานนะครับหม้อน้ำแห้งนะครับอาการอาการพวกนี้จะบ่งบอกเลยว่าแอร์เริ่มไม่เย็นแล้วเครื่องเริ่มมีปัญหาแล้วเครื่องก็จะวูบวาบ อ่าแล้วก็อ่ารู้สึกว่าความร้อน ใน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 ห้องโดยสารมันจะเพิ่มขึ้นนะครับนั่นคืออ่าการสะสมความร้อนในห้องเครื่องเยอะเกินไปนะครับทำให้ระบบแอร์ระบายแอร์ความร้อนของแอร์ด้านนอกไม่ดีพอพอไม่ดีพอปั๊บทำให้อากาศภายในห้องโดยสารร้อนเริ่มร้อนเราก็ต้องสังเกตแล้วว่าเฮ้ย มันมีอะไรผิดปกติวะนะนี่มีอะไรผิดปกติว่าปกติแอร์เราเย็นนะหันไปดูหน้าเครื่องก่อนนะฮะหันไปดูหน้าหน้าปัดรถก่อนนะหน้าปัดตัวนี้นะครับหน้าปัดตัวนี้ นะ ว่าเอ้ยความร้อนอะไรมันขึ้นหรือเปล่ามันมีเกณฑ์ความร้อนกระดิกขึ้นมาหน่อยหนึ่งไหมเอ้ยความเด็กความร้อนกระดิกขึ้นมาหน่อยแล้วเกินจากครึ่งมานะครับเดี๋ยวผมใส่เข็มก่อนดีกว่านะครับเกินจากครึ่งมาเนี่ยมันก็จะ รู้ว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรอันนี้พอดีผมว่าผมซ่อมไมค์ด้วยนะครับก็เลยพูดเรื่องนี้ด้วยพอดีนะครับ เนี่ยความร้อนมันขึ้นมาระดับนี้นะครับ ปกติแล้วมันมันต้องควรจะอยู่ประมาณนี้นะครับปกติมันจะอยู่ประมาณนี้ครึ่งหนึ่งนะครับเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ วิ่งวิ่งวิ่งไป เออแอร์ไม่เย็นนะความร้อนเริ่มเริ่มมาเท่านี้แล้วครับเริ่มขยับขยับขึ้นมาแค่นี้แล้ว ขยับมาเพราะอะไรครับเราต้องดูว่ามันขยับมาเอาแล้วแอร์ก็ไม่เย็นอะไรก็ไม่เย็นเราดูความร้อนเออหาที่จอดด้านซ้ายเลยครับ ลดความลดลดรอบเครื่องลงเลยครับลดรอบเครื่องลง <laughs> นะครับลบมาช้าแล้วก็เข้าข้างทางไปเลยครับจอดเลยนะครับนั่นนะครับ จอดดูนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ เราต้องดูตรงนั้นนะครับ ว่ามีปัญหาอะไรอะไรเกิดขึ้นมา หรือมีปัญหาความร้อน แล้วลงไปเปิดกระโปรงดูนะครับ หรือไม่ก็อาจจะมีเสียงดังฟีแสดงว่าน้ำเราเดือดแล้วครับไอแรงดันออกมาที่ฝาหม้อน้ำแล้วครับดันออกแล้วครับนะครับ ระบบหมุนเวียนในหม้อน้ำผิดปกติแล้วนี่อันนี้คือสัญญาณเตือนบอกเหตุเรานะครับ ให้เรารู้ว่าจงรู้เลยว่าเนี่ยสัญญาณเตือนเรามาแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ลงไปดูเราปล่อยให้มันต่อต่อไปเครื่องพังแน่นอนครับแทนที่จะเสียหลักพันคุณต้องไปเสียหลักหมื่นนะครับ อันนี้งานเข้าเนี่ยถ้างานเข้ากับเข้างานนี่คนละเรื่องนะครับ เข้างานนี่เราไปทำงานงานเข้านี่ยุ่งเลยมันลำบากครับ นะครับต้องแก้ไขกัน อันนั้นสัญญาณเตือนบางจุดเนี่ยบอกเหตุเราได้นะครับ ว่าเราจะแก้ปัญหายังไง เราจะดูยังไงนะครับ เตือนเรายังไง เราจะรู้ยังไงนะครับนั่นแหละ เกียร์ความร้อน อ่า ถ้าเป็นรุ่นนี้รุ่นพวกใหม่ๆสังเกตไหมครับ เกียร์ความร้อนจะอยู่ครึ่งหนึ่งตลอดเวลาบางทีร้อนน้ำจะเดือดแล้วยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นเลยฮะเพราะมันทำด้วยมันส่งไประบบเดี๋ยวนี้มันส่งเป็นดิจิตอลแล้วครับ ส่งเข้าไปในตัวเรือนไมล์เนี่ยอันนั้นมันจะขึ้นช้านะครับ มันจะส่งเมื่อก่อนนี้ อ่ารุ่นเก่าๆนะครับ เป็นรุ่นพวกเครื่อง ซี เอ พวกธรรมดาทั่วๆไปนะครับ เครื่องยนต์ทั่วๆไปรุ่นเก่าๆนะครับ พวกปี ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด อะไรพวกนี้มันยัง ระบบธรรมดา manual อยู่เขาเรียก manual นะครับ อ่าเกจความร้อนนะครับ thermo thermo ที่อยู่หน้าเครื่องอ่ะที่อยู่ในห้องเครื่องอ่ะห้องโดยสารไอห้องห้องเครื่องยนต์นะครับ ที่มันติดฝังอยู่กับตัวเครื่องอ่ะเซ็นเซอร์นะอุณหภูมิอะครับ มันจะฝังอยู่ที่ตัวเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็พอความร้อนขึ้นมันก็ค่อยขึ้นขึ้นขึ้นมาความร้อนจะสะสมเข้ามาเรื่อยๆมันก็ส่งมาที่ไมล์โดยตรงเลยนะครับ ไม่ได้ไปอิงกับกล่อง อี ซี ยู เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆนี่นะครับ ความร้อนตัวนี้ไม่ใช่มาจากเครื่องโดยตรงนะครับ อิงจาก อี ซี ยู ก่อนนะครับ อี ซี ยู อี ซี ยู ตัวไหนครับ อี ซี ยู ก็คือตัว processor มันนะครับ มันต้องไปประมวลผลก่อน จากเครื่องยนต์วิ่งมาหาเครื่องจากเครื่องยนต์วิ่งมาหา อี ซี ยู นะครับ อี ซี ยู ก็วิ่งมาหาตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ วิ่งมาหาตัวนี้ ตัวนี้ก็ส่งผลออกมาที่ตัวเข็มนะครับว่าขึ้นเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ต้องดูมันต้องดูตัวนี้นะครับ ตอนนั้นการแสดงผลจะช้ามากบางทีความร้อนเกิน เก้าสิบ เข็มมันจะเริ่มขึ้นนะครับ เพราะว่ามันต้องส่งไปให้ประมวลผลก่อนนะครับอันนั้นความแน่นอนถามว่ามันได้ไหมมันได้ แต่ส่วนใหญ่จะเครื่องพังก่อนนะครับ ความร้อนขึ้นก่อน heat ก่อนถึงจะโชว์นะก็ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ จากนั้นเรื่องความร้อนเรื่องเครื่องยนต์นั่นเนี่ยพวกนี้ต้องสัญญาณเตือนต่างๆมันมาก่อนนะครับแอร์ไม่เย็นเนี่ยเราต้องควรดูแล้ว นะครับไม่ใช่ยังขับอยู่ในแอร์ไม่เย็นเราลดลดอุณหภูมิไปอีกฮะจากยี่สิบห้าลดลงมาเหลือยี่สิบคุณลดมาเหลือศูนย์มันก็ไม่ได้แล้วครับแอร์ส่วนใหญ่ไม่ลดเหลือศูนย์มากแค่ยี่สิบแปดนะสิบแปดสิบแปดก็ยันแล้วนะครับ เพราะเครื่องยนต์คอมเพรสเซอร์ไม่สามารถทำความเย็นได้ถึง ต่ำกว่านั้นได้แล้วครับสิบแปดนี่ก็ยังไม่ถึงเลยฮะถ้าจะเปิดสิบแปดอุณหภูมิต่ำสุดนี่สิบแปดนี่คอมไม่ได้พักผ่อนเลยครับ ทำงานตลอดเวลา นะครับ ก็อันนั้นไม่จำเป็นต้องไปลดมันนะครับอุณหภูมินะครับอยู่ที่เดิมเนี่ยต้องไปดูว่าอะไรมีปัญหานะครับพัดลมหม้อน้ำตายนะพัดลมหม้อน้ำไม่หมุนนะพัดลมไฟฟ้าเนี่ยไม่หมุนไม่ทำงานนะครับแล้วก็อ่า อะไรอ่ะสายพานขาดอะไรพวกนี้นะครับเราก็ต้องดูเผลอถ้าเป็นที่คอมเพรสเซอร์เองก็หน้าคาเสียอะไรเสียเขาว่ากันไปอีกเรื่องนึงครับแล้วก็ ไม่มีไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับแต่แล้วว่าสัญญาณเตือนมาแล้วนะครับ อย่าให้ปัญหาใหญ่มันเกิดเราไปดูกันก่อนนะครับ แล้วก็ เตือนอีกอย่างหนึ่งเตือนอะไรครับ เตือนอ่าเนี่ย แบตเตอรี่ครับไฟแบตเตอรี่โชว์นะแบตเตอรี่โชว์นี่สถานะยังไงบางคนไม่เข้าใจนะครับบางคนนี่ยังถามบ่อยๆว่าเนี่ยผมเปิดกุญแจเพราะไฟแบตเตอรี่โชว์หมดเลยทุกอย่างโชว์หมดเลยมันโชว์อยู่แล้วครับมันโชว์สถานะให้รู้ว่าของมันปกติอยู่นะครับมันต้องโชว์นะครับแต่ติดเครื่องแล้วมันต้องดับนะครับของนี้ต้องดับนะครับไม่ใช่พอเครื่องดับปั๊บมันโชว์ก็ร้องโวยวายว่าวันนี้เนี่ยพอวิ่งวิ่งไปแล้วเครื่องดับไฟโชว์มาเลยไฟโชว์มาเลยครับช่างโชว์ครับเครื่องดับมันต้องโชว์ครับ นะครับว่าสถานะมันไม่ชาร์จนะครับ ไฟไม่ชาร์จอะไรพวกนี้มันต้องโชว์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเครื่องติดปั๊บนอกเครื่องติดปกติแล้ว ไฟ <coughs> ยังโชว์อันนี้ผิดปกติแล้วครับแสดงว่าไฟไม่ชาร์จแล้วครับ แต่สัญญาณเตือนพวกนี้จริงๆแล้วมันจะมีก่อนล่วงหน้านะก่อนยังไงครับ วิ่งวิ่งไปรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้รถขับรถเบาจังเลย นะรถเราปกติขับเหมือนไอ้เนี่ยอะไรนะเต่าเรียกพี่อ่ะโหจะแซงทีก็อืดอืดทื่อๆท่าๆอะไรไป เป็นเต่าเลยฮะ อยู่ๆมาวิ่งวิ่งไปปกตินะ ขับไปขับไปเรื่อยๆเอ๊ะพอขับไปสักพักเอ๊ะรถรู้สึกวิ่งดีขึ้นเยอะเลยเบาวิวเลยฮะ วิ่งไปนี่เบาคันลงคันเร่งแตะเบาหมดเลยนะครับนี่ก็สัญญาณเตือนนะครับไม่ใช่อย่าไปดีใจนะโอ้โหรถแรงเหยียบเข้าไปนะครับ <laughs> นะครับ ไม่ใช่นะครับอย่าดีใจนะครับอย่าชะล่าใจนะครับน่าส่งสัญญาณเตือนมาแล้วว่ามันมีปัญหาแล้วนะครับ อะไรปัญหาอะไรกันบางทีไฟไม่ชาร์จนะครับสายพานหน้าเครื่องขาดสายพานหน้าด้านหน้าเลยขาดสายพานพวกฟรีปั๊มยกตัวอย่างอ่ะ Fortuner Vigo Camry อย่างเงี้ย สายพานขาด หน้าเครื่องเบาไหมครับเบามากเลยฮะวิ่งในเหยียบเนี่ยภาวะภาวะรับโหลดต่างๆไม่มีนะครับ โหลดพวกปีปั๊มไม่มีแล้วโหลดไดชาร์จไม่มีแล้วนะครับโหลดแอร์ไม่มีแล้วเนี่ยแต่เราก็ไม่ได้ดูครับบางคนแอร์ไม่เย็นกูก็เปิดหน้าต่างวิ่งไปเลยครับพังครับเรียบร้อยครับปั๊มน้ำไม่หมุนนะครับ น้ำมีอยู่ในห้องเครื่องจริงอยู่มีมีในในในเครื่องยนต์มีในหม้อน้ำมีอยู่ครับแต่สักพักหนึ่งฮะมันมันผ่านไม่ได้มันหมุนไม่ได้มันวนไม่ได้ระบายความร้อนออกจากห้องเครื่องไม่ได้นะครับระบายความร้อนจากห้องเครื่องมาหม้อน้ำและพัดลมปั่นอีกทีหนึ่งมันปั่นไม่ได้แล้วเวลาน้ำมันไม่ระบายแล้วมันก็ฮีทครับสักพักเดียวเครื่องดับน็อกครับนั่นนะครับต้องหมั่นสังเกตนะครับไม่ใช่ว่า ขับดีๆรถเทื่อๆท่าอยู่มาเบาวิวเนี่ยไม่ใช่แล้วมีปัญหาแล้วครับทุกอย่างครับถ้ามีอะไรผิดปกติเราต้องคอยดูคอยเฝ้าคอยสังเกตนะครับคอยระวังมันนะครับ อย่าคิดว่ารถโอ้โหมันวันนี้วิ่งเบามากเลยสบายมาก นะครับเราต้องดูด้วยนะครับ ทีสายพานขาดสายพานไดชาร์จขาดสายพานเครื่องขาดอะไรพวกนี้นะครับสิ่งที่ผิดปกติเราขับทุกวันเราจะรู้ว่าอะไรผิดปกติเราต้องควรดูด้วยนั้นด้วยนะครับ อันนั้นก็อาจจะเหมือนกับเรา เปรียบเทียบเรื่องตลกตลกนะครับสิ่งปกติปกติกับรถก็มีแล้วนะครับอันนี้มากับคนทำไงครับ อยู่บ้านเมียไม่เคยเอาใจใส่เลยทำงานเราก็ทำงานก็ไม่เคยเอาใจใส่อยู่ๆมาเมียบอกพี่กินข้าวยังหิวข้าวไหมอยากกินอะไรไหมเดี๋ยวอยากกินนู่นไหมอยากกินนี่ไหมมาประจบมาสพอะไรเงี้ยประจบก็เรียกประจบสพอะไร ประจบเอาใจเนี่ยนั่นเองนะครับประจบเอาใจแสดงว่า เขาอยากได้อะไรแล้วครับเราต้องหมั่นดูด้วยนะครับถ้าเราไม่รู้เราก็
เอา
สนุกสนานกันไปนะครับอย่าไปเครียดนะครับชีวิตนี้ถ้าเราไม่เครียดเราจะแก่ช้านะครับ อันนั้นก็ความรู้เล็กน้อยก็มาแบ่งปันกันนะครับ ผมก็ทำงานไปด้วยจังหวะก็คุยไปนะครับ ขนาดสัญญาณน้ำมันยังเตือนเลยครับ พอไฟน้ำมันใกล้หมดจะเอาเป็นสีเหลืองโชว์เลยครับสังเกตไหมครับไฟจะมี display สีเหลืองขึ้นมาโชว์ว่า ให้สีเหลืองเนี่ยมันเป็นสีสะดุดตานะ แต่เป็นสีเขียวนี่บางคนไม่ได้มองหรอกนึกว่าไฟเลี้ยวไฟอะไรพวกนี้ไป สีเขียวนี่ก็สีไฟผ่านตลอดอยู่แล้วถ้าสีแดงก็สัญญาณอันตรายนะครับสีเหลืองก็เตือนนะครับ บางคนเห็นสีเหลืองรูปเครื่องโชว์เนี่ยมันก็ไอไฟรูปเครื่องเนี่ยจริงๆแล้วที่มันเตือนมาเนี่ยอย่าไปตกใจมากนะครับไฟรูปเครื่องก็เป็นสัญญาณทางอิเล็กทรอนิกส์ครับนะครับ แค่เซ็นเซอร์ปลั๊กอะไรหลุดก็โชว์แล้วนะครับไม่ใช่บางคนบอกโอ้ยไฟรูปเครื่องโชว์ไฟ engine ขึ้นเนี่ยตกใจไม่ต้องตกใจครับ ความร้อนขึ้นตกใจน่ากลัวกว่าครับความร้อนขึ้นตกน่ากลัวกว่าไอไอไอไฟรูปเครื่องโชว์นะครับหรือไฟ engine นะครับ จริงสถานะการโชว์ของรถยนต์มันมีอยู่แล้วแต่บางคน ขับไปมีอะไรฮะเอากระดาษไปบังครับเอา short note ไปบังนะครับ short note เนี่ยไปบังนะครับ ไปบังไว้เงี้ยบังตัวโน้นตัวนี้ไว้บังหน้าปัดเงี้ยบังเขียน short note ไปบังไว้ผมเห็นนะนี่รถสนามบินเรื่องอะไรด้วยนะ short note เพียบเลยลูกค้าสั่งมาพวก Grab อะไร food อะไรพวกนี้ไปปิดปิดไว้หมดเลยครับจนมองไม่เห็นเลยนะครับ แล้วมันไม่ทำเสียงอ่ะคือรถความร้อนขึ้นมันไม่ทำเสียงใช่ไหมครับมันทำเฉพาะไฟขึ้นมาโชว์แต่ว่าเราอ่ะไปปิดมันไว้เราจะรู้ได้ยังไงครับว่า รถเรามีปัญหาไหมนั้นเราต้องสังเกตนะครับมันสังเกตว่าเออรถเรารู้สึกผิดปกติเว้ยวิ่งมารู้สึกมันมีอะไรแปลกๆวะมันแปลกๆนะวันนี้รู้สึกไม่รู้สึกมันร้อนๆอบอ้าวยังไงวะเห็นไหมต้องสังเกตดูนะครับว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ หรือวิ่งไปรู้สึกมันมีอาการเซไหมแสดงว่าน็อตล้อจะหลุดผมก็เคยเจอนะครับ บางทีไปร้านเปลี่ยนยางมาเปลี่ยนล้อมา ช่างไขไขล้อหลวมไว้นะครับไม่ไม่ได้ดูเราก็ไม่ได้ตรวจสอบนะครับแต่ว่าวิ่งวิ่งไปเนี่ยเอ๊ะทำไมดังกึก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 ขับก็สั่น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 ผมจอดลงไปดูครับไปขันน็อตไม่แน่นเลยนะครับ อ่าไม่แน่นน็อตหลวมเกือบหมดนะครับ ครับ พอดีจังหวะ อ่าเอาเรือนไมล์มา เขาเรียกว่ามาซ่อมมา service นะครับก็เลยมีโอกาสได้พูดเรื่องนี้นะครับผมหยิบอะไรมันก็พูดอย่างนั้นนะครับบางทีมันเราบางทีไม่ได้ทำงานนึกไม่ออกครับเวลาทำงานแล้วก็นึกนึกถึงเพื่อนๆนึกถึงสมาชิกว่าเออถ่ายทอดความรู้ให้ พวกเราได้รู้กันนะเอาไปใช้กันนะในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับ พวกกระดาษพวกนี้ไปบังหน้าไม่ได้นะครับต้องดูนิดนึงนะครับว่าเพราะว่าถ้ามันทำออกมาเป็นไฟโชว์ถ้ามันทำถ้ามันทำออกมาว่าถ้าร้อนเกินเอ่อเก้าสิบห้าแล้วเนี่ยมีเสียงปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดนะจะดีมากนะแต่เขาไม่ทำครับ ไม่ทำ ทำแค่ไฟโชว์มาแล้วคนก็ดันเอาไปบังอีกครับบางทีเอากระเป๋าก็ตั้งมั่งโทรศัพท์มั่งไปวางหน้าปัดเป็นร้อยหมดนะครับ แปะ short note ไปเลยนะบางคนแปะไว้ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย แปะไว้หน้าปัดเนี่ย วางไว้เนี่ยไอ้มองเห็นอะไรไหมไม่เห็นหรอกครับ หมดสิทธิ์เลยครับ <coughs> จริงๆนะถ้าไปซื้อหรือไปเอาหาตัวดิจิตอลมาที่มันมีเสียงก็มีขายเดี๋ยวนี้มีมีขายนะครับ เสียบที่ โอ พี ดี สามารถจะดูได้เลยนะครับว่าความร้อนเราตั้งตั้งค่ามันได้ว่าอะไรเกินนะครับ แน่นอนกว่านะครับเสียบที่ โอ พี ดี เลยนะครับความร้อนจะเตือน ตั้งไว้เป็นดิจิตอลไว้เลยว่า เกินเก้าสิบเมื่อไหร่เกินเก้าสิบห้าเมื่อไหร่สัญญาณเตือนนะปี๊ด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 นะ บางคนปี๊ดยังไม่รู้เลย นึกว่าสัญญาณเข็มขัดดังอีกนั่นว่าไปนั่นอีกอ๋อเขาก็ไปเล่นถ้าเครื่องพังเลยครับท่อน้ำแตกท่อน้ำอะไรพวกนี้มันมีสัญญาณเตือนก่อนนะครับ ครับเครื่องรู้สึกเบาวิวเนี่ย เหมือนกันนะครับ อาการของถ้าไดไฟไม่ชาร์จเนี่ยรอบจะเบามากเลยนะขนาดยกคันเร่งปกติเนี่ยรอบ ตกเหลือแปดร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยเวลาถ้าไฟไม่ชาร์จเมื่อไหร่ยกคันเร่งปั๊บเนี่ยรอบเครื่องมาพันพันกว่านะครับเพราะมันเบาไงรอบเครื่องมันเบานะครับมันไม่มีภาวะโหลดเลยมันก็จะ ทำให้เครื่องยนต์นั้นมีอาการ ไม่ไม่รับโหลดก็จะแรงขึ้นนะครับรอบจะสูงขึ้นนะครับบางคนก็ไปดูเอ๊ะเป็นไรรอบสูงไปจูนรอบต่ำคุณต้องไปดูด้วยนะครับว่าอะไรนะ รถเราปกติ สภาวะปกติแต่ไม่ปกตินะครับเราต้องดูด้วยนะ โอเคครับวันนี้ก็ฝากไปด้วยเดี๋ยวพอดีงานจะเสร็จแล้วเนี่ย ก็จัดตั้งเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวก็ส่งลูกค้านะครับ คุยนานจัดมาโม้นานจัดไม่ได้ เดี๋ยวต้องทำงานก่อนหาเงินนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นที่ช่วงโควิดนะยังไม่ค่อยจะดีไม่รู้มันจะกลับเข้ามาอีกรอบป่ะ ทุกคนก็ ต้องเอาตัวรอดกันนะครับอย่าประมาทนะครับ เขาเรียกอะไรนะอย่าประมาทกาดจะตกอ่ะ <laughs> เขาว่ากันไว้นะครับ โอเคเรียบร้อย นะครับก็มาว่ากันไป เอาเด็กๆมาเอาไม้ไปด้วยแล้วเสร็จแล้ว นะครับ
ครับไงวันนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็พอดีเสร็จงานพอดี เดี๋ยวผมส่งงานเรียบร้อยนะครับ ก็ไงก็ถ้าดีก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดติดตามฝากขอบคุณ